เสร็จเรียบร้อยสำหรับแกงไก่ใส่ฟักนะคะ แกงไก่แดงนะบ้านเราเรียกง่ายๆอย่างนี้เลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Food Day Cooking Camping กินเที่ยว วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ ไม่ได้ออกแคมป์วันนี้เราอยู่ในช่วงของการทำอาหารค่ะเตี้ยมีเมนูแกงไก่ใส่ฟักมาฝากค่ะ เป็นเมนูโปรดประจำบ้านนี้เลย หรือว่าอาจจะเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนใช่ไหม ยังไงก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกันไว้นะ ลุยกันเลย มาเตรียมส่วนผสมกันเลยค่ะหนึ่งเนื้อไก่ค่ะนะคะ จะหั่นชิ้นพอดีเลย ซื้อแบบสำเร็จมาแบบนี้ นะคะ ชิ้นจะใหญ่ๆหน่อย ในส่วนของสะโพกแล้วก็น่องเนี่ยเขาก็จะมีมันแทรกอะเนาะมีมีมันมีเอ็นมีหนังเล็กน้อย เวลาเราทำแกงอะเนื้อก็จะนุ่มแล้วก็ไม่แข็งกระด้างค่ะ วันนี้เตี้ยได้ฟักแก่ที่เป็นลูกเล็กมานะคะ ปอกก็ไม่ยากเท่าไหร่ ถ้าสมมุติถ้าเจอลูกใหญ่ๆนี่ ปอกเปลือกแข็งมาก ปอกยากเหมือนกัน หั่นเป็นชิ้นกำลังดีพอดีคำค่ะ ในส่วนของกะทินะคะ วันนี้เตี้ยใช้เป็นกะทิกล่องค่ะตาอร่อยดี กะทิอันนี้ก็ถือว่าหอมมันอร่อยสมชื่อค่ะ วันนี้เตี้ยใช้ในปริมาณครึ่งกิโลค่ะ ห้าร้อยมิลลิลิตร สำหรับกะทิครึ่งโลนะคะ เตี้ยใช้พริกแกงประมาณหนึ่งร้อยกรัม นะคะ เผ็ดมากน้อยตามชอบ อันนี้ก็ซื้อแบบสำเร็จมาค่ะ เป็นพริกแกงแบบหยาบแล้วก็ละเอียดผสมกัน ใบมะกรูด พริกขี้หนู แล้วก็ใบโหระพา อันนี้เอาไว้โรยนะคะ แล้วก็เพิ่มความเผ็ดแซ่บด้วยพริกขี้หนูลูกโดดลงไปเลยทั้งเม็ด ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ หรือว่าน้ำตาลทรายก็ได้ วันนี้บ้านเตี้ยไม่มีน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว เตี้ยใช้เป็นน้ำตาลทรายแทน มีผงนัวเล็กน้อย แล้วก็ผงปรุงรสเล็กน้อย โอเค ตอนนี้เราเตรียมเครื่องกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำแกงไก่ใส่ฟักกันเลยค่ะ เมนูโปรดของบ้านนี้นะคะ จะทำง่ายขนาดไหน มาลุยกันเลย เริ่มกันเลย ใส่กะทิลงไปเล็กน้อย หัวกะทิกล่อง ตาอร่อยดี ตอนนี้กะทิก็เริ่มเดือดกำลังดี แล้วก็ใส่พริกแกงหนึ่งร้อยกรัมของเราไปเลย ฟึบโอ้โห อันนี้เผ็ดหรือเปล่า อยู่ที่พริกแกงด้วยนะคะ ผัดพริกแกงแดงกับกะทิจนหอมดีนะคะ ค่อยๆใช้ไฟอ่อน เติมกะทิลงไปเล็กน้อย ถึงจะใช้กะทิกล่องนะคะ แต่รับรองว่าแตกมันแน่นอน กลัวว่าจะมันเยอะไปด้วยซ้ำนะคะ <laughs> เหมือนเราทำให้พริกแกงเนี่ย สุก แล้วก็หอมไปกับน้ำกะทิตรงนี้ก่อน ตอนนี้พริกแกงก็ กำลังเดือดแล้วเห็นไหมคะ ก่อนที่น้ำมันจะขึ้นเราก็ใส่ไก่ลงไปได้เลย เปิดไฟขึ้นมานิดนึงนะ ตอนนี้ละค่ะจะแตกมัน เพราะว่าเวลาไก่อะเนื้อไก่สุก หนังไก่อะก็จะคายน้ำมันออกมาถูกไหม นี่แหละเดี๋ยวกะทิก็จะแตกมัน ผัดไก่เข้ากับพริกแกงนะคะ กะทิผัดกับไก่เนี่ยนะคะ หนังไก่ก็จะมีน้ำมันออกมาแล้ว พอน้ำมันเริ่มแตกมันดีใส่น้ำปลาลงไปค่ะ วันนี้บ้านเราไม่มีน้ำตาลปี๊บนะคะ ก็เลยใช้เป็นน้ำตาลทรายแทน ใส่น้ำตาลทรายลงไป ผสมกับผงปรุงรส รสดี หรือผงนัวก็ตามใจเลยนะคะ ตอนนี้สีสวยมาก ปรุงน้ำปลาหรือปรุงเกลือผงปรุงรสเนี่ยอย่ามือหนักมากนะ เพราะว่าพริกแกงก็มีความเค็มเพราะว่าใส่เกลือมาบ้างแล้ว ได้เวลาเติมกะทิลงไปให้หมดเลย ก่อนที่จะแตกมันไปมากกว่านี้ ใส่หัวกะทิไปแล้วก็เติมหางกะทิลงไป หางก็คือเติมน้ำเปล่าลงไปในกล่องนี้แหละค่ะจากนั้นไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ ใส่ฟักลงไปเลย ให้หมด ถ้ายิ่งเราหั่นฟักใหญ่อะก็อาจจะต้มกันนานหน่อย อันนี้ก็จะอาจจะประมาณครึ่งชั่วโมง น่าจะได้อยู่ อืม ดีนะที่เราไม่มือหนักอะ ตอนนี้ยังรู้สึกว่าขาดหวานกับขาดเค็มอีกนิดนึง แต่ดีแล้วจืดดีกว่าที่จะเค็มเกินไปมันจะปรับยาก เวลาผ่านไปก็ประมาณ สิบห้านาทีนะคะ ก็จะแตกมันกำลังดี ตอนนี้ฟักก็ยังไม่สุกนะคะ ยังต้องใช้เวลา เพราะว่าเราใช้เป็นฟักแก่ก็จะใช้เวลาหน่อย แต่มันได้ความแน่นดีนะ เวลาเราใช้ฟักแก่ แต่ว่าถ้าความไวหน่อยก็ใช้ฟักอ่อนธรรมดาก็ได้ ฟักเขียวอะเรียกไม่ถูกเหมือนกันเนาะ แต่คือถ้าฟักแก่เนี่ยคือมันจะเปลือกจันจันแข็งหน่อยอะ เดี๋ยวชิมรสนิดนึง จริงๆความเค็มได้แล้วความเผ็ดแบบแซ่บเลยอ่ะ ดีเลยเผ็ด แต่ยังขาดหวานอีกนิดนึงอันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ใส่ไปแบบไม่ได้ตวงเท่าไหร่ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะบางๆเองสำหรับน้ำตาลทราย นะวันนี้ไม่มีน้ำตาลปี๊บไงถ้าไม่งั้นก็จะ มันน่าจะเด็ดกว่านี้ ใส่น้ำตาลทรายไปอีกนิดนึง ไม่เยอะ กะเอาตามใช้ใช้เซนส์ <laughs> เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงตอนนี้ก็ ฟักใส่เรียบร้อยฟักสุกหมดแล้วนะคะ ไก่ก็เคี่ยวจนสุกแล้วตอนนี้นุ่มเลย นะเพราะว่าไก่ก็จะนุ่มง่ายอยู่แล้วไม่เหมือนหมูเนาะ นี่ ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปเลยขยุ่มขยุ่มให้น้ำมันเนี่ยเขาแตกออกมาหน่อยนะ ถ้ายิ่งเป็นใบมะกรูดใหม่ๆอ่ะน้ำมันจะเยอะมากเลย ตอนนี้เราใช้ใบมะกรูดที่ค้างอยู่ในตู้เย็น ใส่ไปเลย บ้านนี้ชอบกินมะกรูดเยอะๆใส่เพิ่มเยอะๆหน่อย อันนี้เป็นพริกแดงด้วยพริกแม่ แล้วก็ พริกขี้หนูใส่ลงไปอีก เด็ดเอาเลยโหระพาหอมๆ บ้านเรา โรยใบโหระพาไปเลย ใส่ใบโหระพาไปบ้านเรา เสร็จ เห็นไหมคะ ข้นกำลังดีเลย นะ กะทิครึ่งโล เสร็จเรียบร้อยสำหรับแกงไก่ใส่ฟักนะคะแกงไก่แดงนะบ้านเราเรียกง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะเสร็จแล้วจากช่อง Food Day ของเรา นะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะอย่าลืมติดตามในคลิปต่อไป หรือใครอยากให้เราลองทำเมนูอะไรนะคะก็แนะนำมาได้คอมเมนต์มาได้เลยแล้วก็เราจะไปเที่ยวไหนทำอาหารที่ไหนแคมปิ้งที่ไหนอีกก็อยากให้ติดตามกันด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันนะคะ ขอบคุณค่ะ